ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงสรุปแล้วนะครับ มีปัจจัยหลายตัวนะครับ ที่จะต้องเอามาพิจารณานะครับ เพื่อที่จะสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเนี่ยครับระบุว่า hybrid plant เนี่ยมันเป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ที่คุ้มค่าที่สุดนะ most viable ที่จะมุ่งไปสู่นะครับ move toward มุ่งไปสู่การเปลี่ยนไปใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ เปลี่ยนรูปไปใช้พลังงานไฟฟ้า มหาลัยนี้นะครับ มีอาคารอยู่ร่วมๆร้อยสิบอาคารเลยแหละนะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลายเนี่ย ก็เอ่อเรียกว่าตั้งความหวังอะ were looking to เหมือนกับเหมือนกับมองไปข้างหน้าหรือเหมือนกับคาดว่าคาดหวังว่าหรือว่า มีความหวังว่าจะเนี่ยจะลองเอาเทคโนโลยี heat pump ออกมาใช้นะครับ เป็น pilot project เนาะก็เป็นโครงการนำร่องนะครับ เพื่อที่จะได้กำหนดเออเพื่อที่จะได้ระบุว่าเออเพื่อที่ได้กำหนดความคุ้มค่าหรือความเป็นไปได้เนี่ยในการนำเอาเอ่อเทคโนโลยีนี้เนี่ยไปใช้ทั่วทั้งทั่วทั้งมหาลัยนะครับ ทั่วทั้งแคมปัส ระบบแบบ hybrid hybrid plant เนี่ยระบบแบบไฮบริดอันเนี้ยก็ให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสที่จะแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยให้คนในมหาลัยเขารู้จักนะครับ ในขณะที่ยังคงมีระบบเนี่ยระบบที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ boiler ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเป็น backup อยู่นะครับ เป็นตัวสำรองอยู่ โอเค ก็คือเหมือนกับมันไม่ได้เปลี่ยนไปพึ่งพาไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทิ้งระบบเก่านะ ให้ระบบเก่าเนี่ยเดินจ่ายน้ำร้อนน้อยๆ แล้วก็ที่แต่ละตึกก็มีตัวฮีตเตอร์คอย boost up ความร้อนตามความจำเป็นนะครับ ก็บอกว่าเออยังคงเก็บเอาระบบทำน้ำร้อนส่วนกลางเอาไว้อยู่เนี่ยดีนะครับ เหมือนเป็น backup นะครับซึ่งมันก็เรียกว่า much more accustomed to ก็คือเหมือนกับคุ้นชินน่ะเออซึ่งซึ่งระบบไอ้ gas fire เนี่ยระบบที่เผาไหม้ก๊าซ boiler ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเผาไหม้เนี่ยมันก็ยังคงชินน่ะนะครับ accustomed to เนี่ย to be accustomed to ก็คือยังคงคุ้นชินน่ะในการบำรุงรักษาแล้วก็ในการใช้งานนะก็คือช่างประจำอาคารก็ยังไม่ต้องแบบปรับตัวใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบเดิมยังคงมีใช้อยู่นะครับ แล้วมันก็ยังคง also นี่ก็คือเหมือนเพิ่มขึ้นเนาะแสดงให้เห็นว่ามันมีข้อดีเพิ่มขึ้นอีกนะ มันก็ยังช่วยเพิ่มอะไรครับ ช่วยให้ resiliency นะครับ เหมือนกับ Resilient นี่หลังๆนี่ได้ยินบ่อยนะใน ในงานพวกอะไรอะพวกบริหารจัดการหรือว่าบุคลิกของคน หรือคุณสมบัติของธุรกิจที่ดีก็จะต้อง resilient ก็คือล้มแล้วลุกเร็วอะไรแบบนี้นะครับ มีภูมิต้านทานนะครับ เวลามี อะไรเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ เมื่อธุรกิจล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็ใช้คำนี้ คือเขาก็บอกว่าเหมือนกับถ้าเกิดมีระบบมัน fail อะไรก็คงจะแบบเออกู้คืนได้เร็วอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยก็ทำให้ระบบมันมี resilience นะครับ ก็ resiliency เนาะก็คือ ตรงไหน fail ก็สามารถกู้คืนมาได้เร็วเร็วนะครับ แล้วมันก็จะไม่ต้องแบบ reliant solely on นะครับ ก็คือไม่ต้องไปพึ่งพา อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาเนี่ย ระบบส่งจ่ายไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับ วิธีการไฮบริดเนี่ยนะครับ hybrid approach เนี่ยวิธีการไฮบริดแบบนี้เนี่ย ก็ทำให้มหาลัยเนี่ย ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น ให้ให้วิธีแก้ปัญหาที่เป็นที่พอใจของมหาลัยนะครับ แล้วมันก็ยังลดการปล่อยคาร์บอนอย่าง significantly นะครับ อย่างมีนัยสำคัญเลยแหละ โดยการใช้เนี่ย heat recovery chiller เนี่ยเป็น majority เนาะคือเป็นอุปกรณ์ที่รองรับ ชั่วโมงการใช้งานส่วนใหญ่นะครับ ในขณะที่ แล้วก็ยังคง เรียกว่า ช่วยทำให้ไอ อะไรนะความคุ้มค่าในการลงทุนนะนะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ย มันดีขึ้นนะ improve เนาะ เมื่อเทียบกับ ระบบที่ ระบบทางเลือกอื่นที่มันเป็น all electric ก็คือใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เพื่อที่จะมุ่งไปสู่อนาคตนะครับ เหมือนมุ่งไปข้างหน้านะ moving forward เนี่ย เราเรานะครับ เราเนี่ยก็ยังคงจะต้อง ประเมินครับผลกระทบในการที่เรา decentralize electrify ไอ้ hot heating water plant อะไรเนี่ยนะครับ ในมหาลัยนะครับ โดยที่มีระบบ chiller เนี่ยเป็นระบบตรงกลาง ก็อันนี้คือเขาพูดถึงไอ้ option สามนี่แหละ ที่เราบอกว่าไอ้ตัวอะไรนะเขาเขาใช้ heat recovery chiller เนี่ยอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับทำน้ำเย็นแล้วก็ เอาความร้อนทิ้งอ่ะเป็นตัวที่เหมือน เหมือนผลิตความร้อนนะครับ แล้วก็จ่าย จาก plant กลางอ่ะไปยังตึกต่างๆ แล้วตึกไหนที่ต้องการทำความร้อนเสริมเนี่ยก็เป็นระบบนี้ครับ ก็เป็นระบบ อะไรอ่ะใช้ไฟฟ้านะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเขายังคงจะต้องประเมินอยู่แหละนะว่าผลกระทบในการทำแบบนี้นะครับ ที่ว่ากระจายเอาระบบ เอ่อ heat น้ำร้อนไอตัว booster ไปไว้ตามตึกต่างๆ ที่เป็นระบบที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ย มันโอเคไหมนะครับ มันมีผลกระทบอะไรไหมนะครับ แล้วก็เขาคาดการณ์นะครับ likely outcome เขาคาดการณ์ว่าผลการประเมินเนี่ยมันอาจจะออกมาเป็นว่า เออ เราควรจะขยับไปในทิศทางที่ว่า more centralized นะครับ ก็คือคิดว่าน่าจะเอา plant ที่ใช้ไฟฟ้าล้วนเนี่ยเอามาไว้ตรงกลางดีกว่านะครับ คือเอาทั้งตัว boost ความร้อนกับตัวไอ้ heat recovery chiller เนี่ยมาไว้ตรงกลางดีกว่า แล้วก็เพิ่มระบบ storage เข้าไปนะครับ มันก็จะได้อันนี้ออกแนวไอ้นี่เลยเนาะไอ้ concept ที่เขาพูดเนี่ยมันออกในเชิง concept เรื่อง district อะ district cooling and heating เนาะก็คือเอาไว้ตรงกลางให้หมดเนาะแล้วก็คอยจ่ายไปตามตึกต่างๆ อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดช่วง peak ก็อาจจะเสริมก็คือเสริมไปจากตรงกลางเลยเงี้ยไม่ต้องไปเสริมที่ local building อะไรเงี้ยนะครับย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ก็ในฐานะผู้ออกแบบนะครับ เราเนี่ยจำเป็นจะต้องพิจารณานะครับ ผลกระทบในการที่เราพยายามวิ่งไล่ตามการแปลงทุกอย่างให้มาใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับสำหรับการทำระบบให้ความร้อนนะครับเนาะแล้วก็จะต้อง be equipped นะครับ อันนี้พูดถึงตัวดีไซเนอร์ว่าจะต้อง be equipped อะ equip ตัวนี้นึกถึงคำว่า equipment อะที่แปลว่าอุปกรณ์นะอันนี้แต่ว่า equip มันเป็น verb อะแล้วแถมเป็น passive voice อันนี้ถ้าพูดเป็นภาษาไทยอะอันนี้ก็คือเหมือนติดอาวุธอะนะครับ ก็คือตัวผู้ออกแบบเองอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ต้องติดอาวุธเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้สามารถไปบอกแนวทางนะครับ ไปไกด์เจ้าของอาคารได้เนี่ย เพื่อที่เจ้าของอาคารนะจะได้ make decision นะครับ จะได้ตัดสินใจแบบมีข้อมูลนะ inform นะครับนะไอตัวผู้ออกแบบเองก็จะต้องติดอาวุธใช่ไหมมีเสริมความรู้อยู่เรื่อยๆ แล้วเวลาไปทำงานจะได้ไปไกด์เจ้าของได้ว่าเจ้าของก็จะได้มีข้อมูลมากพอที่จะตัดสินใจแบบนะมีข้อมูลมากพอนะครับ เพื่อที่จะได้เอาระบบพวกนี้มาใช้งานนะครับ on large large scale ก็คือใช้งานในสเกลขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ที่มหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็ในอาคารต่างๆนะครับ ซึ่งแนวคิดจริงๆของบทความนี้มันก็ยกมหาลัยมาเป็นกรณีศึกษาใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆเราก็ดูนี้เป็น guideline แล้วก็เผื่อเอาไปใช้ในอาคารหรือว่าเรียกว่า campus ลักษณะอื่นๆนะอาจจะเป็นโรงพยาบาลอาจจะเป็นโรงงานอะไรเงี้ยก็ concept ในการออกแบบที่เขาเล่าในบทความนี้นี่ก็น่าจะเอาไปใช้ได้นะครับ ก็เป็นอันจบบทความนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนเป็น practical example นะครับ ในการทำ decarbonization ในอาคารที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น case study ของของมหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ โอเค ก็บทความนี้ก็จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามต่อว่าจะเอาบทความเรื่องอะไรมาอ่านกันต่อนะครับ